สาระน่ารู้สู่นววันนี้เราขอเสนอเรื่องการบูลลี่และการเหยียดนะครับ แล้วก็ความหลากหลายทางเพศนะครับ การเหยียดเพศเป็นการบูลลี่อย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ผู้ที่โดนเหยียดนั้นรู้สึกน้อยใจ ในการเป็นของเขาอาจจะทำให้เขาคิดสั้นหรือทำร้ายตัวเอง ซึ่งคนเพศที่เพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด จะอ่อนไหวในเรื่องนี้ง่ายมาก ซึ่งคนที่เหยียดจะมาในรูปแบบเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นคนรู้จัก แม้กระทั่งเป็นคนในครอบครัวนะครับทำให้เขาไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
สำหรับตัวผมนะคะอยากฝากถึงพี่ๆน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะคะไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะเราควรเป็นคนดีของสังคมและเป็นคนดีของครอบครัวนะคะแล้วก็
บอ บอกเลย สำหรับหลายคนนะครับที่กำลังงงว่า ตัวย่อของความหลากหลายทางเพศนั้นคืออะไรนะครับ ตัวย่อของความหลากหลายทางเพศนั้นก็คือ LGBTQ นะครับ L ซึ่งย่อมาจาก Lesbian นะครับ G ซึ่งย่อมาจาก Gay B Bisexual T Transgender และ Q Queer ครับ ขอบคุณครับ